สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับรายการหมากรุกไทยเปิดโลก หวังว่าจะสนุกกับคลิปที่ได้รับชมในวันนี้นะครับ สำหรับกระดานในวันนี้นะครับผมก็เป็นอีกกระดานหนึ่งที่ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา และผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมในการตั้งรับนะครับ ด้วยฝั่งสีแดงนะครับ ขึ้นรูปหมากเสร็จก่อนนะครับ จึงเป็นฝ่ายทำการโจมตีก่อน จึงทิ่มเบี้ยมาที่ฝั่งซ้ายของกระดานนะครับ สีขาวก็แก้โดยหลบเรือไว้ก่อน แล้วก็กินเบี้ยเข้าไปแล้วให้เรือ support เบี้ยนะครับ และเบี้ยสีขาวตัวนี้เองที่เป็นตัวบุกคืนสีแดงนะครับ ทำให้สีแดงต้องถอย ตานี้ครับ สีแดงบุกโดยโดดลงบ่อพางของสีขาว ซึ่งการบุกของสีแดงเมื่อกี้นะครับผมโยยังไม่เห็นความได้เปรียบนะครับ ต้องดูกันต่อครับ สีแดงครับผม เอาเรือนะครับ ไปตีจับโคนตัวที่ขาดของสีขาว สีขาวนะครับ ป้องกันโดยการแค่ขยับขุนขึ้นมาผูก ดังนั้นสีแดงจึงเลือกที่จะบุกทางฝั่งขวาของกระดานอีกครั้ง แต่การทิ่มเบี้ยของสีแดงตานี้นะครับ ทำให้รู้ว่าเป็นการสร้างบ้านให้ขุนของสีแดงนั่นเอง สีขาวครับ จึงทิ่มเบี้ยงอสี่เข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะทลาย center กลางกระดาน ต้องบอกก่อนว่าในการทำลาย center กลางกระดานของสีขาวในตานี้นะครับ ทำให้สีแดงนะครับผมหมดตรงที่ center กลางกระดานไป แต่คุ้มหรือเปล่านั้นต้องอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลครับ สีขาวนะครับได้เก็บกวาดหมดราบเรียบก็จริงนะครับแต่ว่าสีขาวไม่เหลือโคนเอาไว้ทำเกมเลยเหลือแต่ม้าและเรือนะครับ ตานี้ครับผมเป็นตาที่โยชอบในกระดานนี้นะครับที่สีแดงนะครับวางอุบายเพื่อจะกินม้าของสีขาวฟรีนะ แต่สีขาวครับก็เอาม้าตัวบนหนีลงมาได้แล้วก็เป็นการไล่เรือไปด้วยในตัว อารมณ์ในกระดานตอนนี้นะครับผมผมรู้สึกเหมือนกับว่าดุเดือดมากนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะเทโดยที่จะจบเกมขุนอีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับโดยที่ไม่สนขุนฝั่งตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นครับเรามาดูกันว่าการเทหมดหน้าตักของทั้งสองฝ่ายผลจะลงเอยอย่างไร สำหรับกระดานที่จบลงไปนะครับผมอาจจะสนุกไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ